กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้บ่เตียงก็ แวะมาหายายของน้องใบตองแล้วก็น้องใบตองก่อนบ่ฮู้ว่า อ่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยพอดีบ่เตียงมาตั้งแต่ อ่าเฮือนน้องแก้วเนาะมาแต่เบิ่งเพิ่นเจาะน้ำเจาะในให้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิแวะมาหาทางยายเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเราก็นั่งกดปอ บ่เตียงก็ซื้อปลามื้อนี้มาฝากเรา พี่น้องเอ้ยปลาปลาน้ำเป็นปลาแม่น้ำโขง เนาะ อื้อสโกย ปลาโตพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะสมอยสมีอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าสำบายดีแม่เฒ่า
บาย
โดยพี่น้องเอ้ยอึบอ่าหมักหมูพี่น้องเอ้ย อ่าเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ นั่งอยู่ <laughs> โด
นั่งอยู่ฉันนอนลุกบ่ได้บ่มีผู้ดึง
ย โดยอ่ะปลา
มีผู้ดึงในลุกได้เจ็บแผ่นหลัง
โอ
เป็น้ลูกนั่งแล้วก็นอนบ่ได้นอนแล้วให้มันลุกบ่มาพอ
นอนน่ะลุกบ่ได้บ่
นอนแล้วลุกบ่ได้
อ๋อโดยขออนุญาตหน่อยเด้อครับ อ่า
นอน
ลุกบ่ได้เลย อ้าวน้องใบตองไปใช้ซะ
บ่ได้เลย เอาแล้วอยู่อยู่เวียงพุ่นแล้วไป
เอาแล้ว ไปเวียงอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
อ้าวพี่น้องเอ้ย เที่ยวไปแต่เวียงแหละอันนี้เนาะ
บ่จักแนว
อืม
แม่นี่สิมาครัวแม่มันจมลงจมนอนแม่สิมามื้ออื่นมามื้อฮื้อแหละนั่นนี่บ่เว้ากับดอกมันบ่ให้เว้ากับ
อื ม
เฮาสิมาครัวเองอะเจ้านั่นว่า
อืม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 
ชอได้ลงเอ้ย้
โอ ยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ยบัดนี้แม่น้องใบตองสิมาเองบัดนี้ฮะ
สิมาเองบ่มีผู้จมผู้ย่อแม่นี่เพิ่นนี่ไปเฮ็ดนา
อื ม
เฮ็ดนาน้ำปูน้ำยาเขาก็ป้าน่ะบ่ได้กินหยังได้จ้ะ
อืมอืม อื ม
สามสี่มื้อย่ำแต่ปลาแดกอันนั้น
โดย โอ้ อืมอืม ไผสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินลูกชายเจ้าบ่อ้ายเพิ่นบ่
ลูกชายแล้วเฮ็ดให้กินมื้อเช้ามา
อื ม
ตำปกๆเอาปลาแดกใส่แล้วใส่ถ้วยแล้วใส่ติ๊บข้าวไว้แล้วก็ไปแล้วนี่
อืม อ้าย อ่าโดยสบายดี อ่าเอาเอาปลาไปปิ้งให้แม่เฒ่าเนี่ยเขาซื้อปลามาโลนึง อ่า
เอากระชามมาใส่แน่
อ่าโดยโดยโดยอ่ะ อ่าปิ้งมาสู่เรากินเนี่ยพี่น้องเอ้ยปลา อ่าปลาปะปลาขาวใหญ่ อ่า เนาะ
อยู่ผู้เดียวที่ไหนกลางคืนก็ผู้เดียว
อื
คืนเต็งแล้วไข่ออกหอนออกรถอยู่ผู้เดียวกินเกลือกันมื้อนี้แล้ว
ม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ให้ก็น้ำตาออกหมอนบ่เปียกก็มันย่อยใช้เว้าอยู่อยู่ว่า
อืม อืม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 ้
ลำบากเด เตียงเอ้ยลูก
อืมพี่น้องเอ้ยสิว่าแนวใดเนาะ
เห็นนอนลุกบ่ได้ยอมแนวเดียวนี่นี่
อืม
มีผู้ดึงลุกขึ้นนี่อันนี้เป็นเอ็นนี่
นอนนี่ลุกบ่ได้เลย
บ่ได้เห็นนอนเห็นนอนนอน
ต้องต้อง ต้องมีคนดึงขึ้นบ่
มีคนดึงขึ้น
อืม ทรมานนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นสินอนคืนสิก็มีผู้มากับจับกันคอไปลงทางตุ้มเอาตุ้มเอาช้ำก็ล้มทั้งงายเช้านั่นก็ได้ลง
อืม อืมอืมอืม
ลูกอาบน้ำล้มทั้งงายเลย
อื
เจ็บบ่ได้นะมื้อนี้น่ะ
ม
ถอบ่ได้ถึกไม้ถึกตอกบ่ได้บาดได้แผลเท่านั้นล้มตึงเอาตึงเอาเจ็บน้ำล้มอันนี้แหละกระตนกระโตเลย
อืม โดยโดยโดย
ทรมานแท้ๆนี้ว่าชาวไปก็บ่ไปเด้เทพดาเอ้ย
โอ
อยู่อ้ยู่ก็ลำบาก
ยเว้าไปซั่นกว่าเนาะก็
อยู่ก็ลำบาก
อ้าพี่น้องเอ้ย
ใจดีเขาก็มาดึงขึ้นลูกก็ได้ เมื่อยมาแต่หาแต่หน้าใช่โลดเจ้าน่ะบ่ใช่ได้ลูกบ่ได้นอนอยู่นี่จนค่ำจนมืดก็อยู่ในนี้บ่มีพอลูก
อืม
อีกก็เรื่องนั่งบ่มีพอนอนก็บ่ได้นอนง่ายดอก
คำนั่งแล้วนั่งอย่างเดียว ถ้านอนแล้วนอนอย่างเดียว
นั่งเนี่ย นอนอย่างเดียว
โอ้พี่น้องเอ้ย
กินยาแล้วนะกินกาแฟให้ไข้แน่ตาก็เห็นหงในนี่ตาก็บ่เห็นหงบาดนี่
อื
มืดมัวไปหมด
ม
ไปซื้ออีกลูกสาวไปซื้อให้อีกกาแฟ สุกสีดำมันนะ
ยังก็สบายดีบ่
เออสบายดี
สบายดีกาแฟบ่
ใช่ไหมว่าจะซื้อให้นะ
อื ม
สามสาวน่ะ
อืมๆไข้บ่กินตัวนั้นดีบ่ไข้
ไข้ตาตาก็บ่มีน้ำตาบ่ได้เปียกบ่ได้ขึ้นอันนี้เบิดยาเธอลูกไปซื้อให้กล่องหนึ่ง เบิดเบิดเผ็ดเบิดอายมันน่ะตาก็บ่เห็นหงแนวนี้น่ะ
อืม เราก็บ่จักว่าเจ้ากินกินหยังถูกกินหยัง ถูกเราก็เลยโอ้จักสิซื้อหยังมาฝากพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดีอยู่บ่กินนี่ยาสมุนไพรนี่
จักแล้วกินไปแหละ
กินไปเบิด
กินไปหมด
โอ้
หมู่เว้าได้แล้วกินไปหมดตัวไปบ่ได้แล้วอยู่ซื่อๆนี่
เพิ่นว่าได้ได้ดีได้กินเนาะ อื
ใครได้กินลงกันใครได้กิน
ม อืมๆ กินข้าวกินน้ำก็แซ่บอยู่บ่ซั้นแม่เฒ่า
แซ่บอยู่ให้มีแนวกินเนี่ยถึกปากแซ่บอยู่
อื ม อืมๆๆ
แกงลูกไม้ลูกมันบ่แจ่วปูแจ่วปลาเนี่ยแซ่บอยู่บ่มีเพื่อนให้กินได้แล้วมีเพื่อนให้กิน
อื
ทางก่อนก็ซื้อเขาได้เงินได้ซื้อเขา
ม
บ่มีเพื่อนจนเน่าซื่อหอยว่านี่นี่นี่
อื
จนเน่าอยู่เป็ดพุ่นแหละ
ม
เพิ่นสิหาเอิ้นคนกลางทาง
ถ้า ถ้าว่าซื้อมีอยู่บ่คนมาเลาะขายตอนเช้าตอนเที่ยงก็มีอยู่ดอกเนาะ
บ่มีบ่มี
อื
หิวแล้วจำไปได้อยู่ว่าสามสี่มื้อผู้ลูกป้าลูกไปดำนาป้า
ม คนมาเลาะขายก็บ่มีบ่ตามรถจักรรถหยังอืม
บ่มี บ่มี
แต่เก่าคือมีอยู่เนาะ
บางหัน บางหันสิมีหลายรุ่นๆอยู่บางหันน่ะ
อืม
แต่ลงไม้ก็ยังบ่มีนะบ้านเองยังบ่ได้หาเนี่ยนี่ว่าบ่เพียงบ่
อื ม กินข้าวกับหยังซะแต่ละมื้อนี่แม่เฒ่า
ลูกถามลูกชายก็ให้เก็บไปได้ให้
อื
เก็บไปได้ให้ว่าบ่เลี้ยงงัวคำซำนี้ละมา
ม โดย อ้าพี่น้องเอ้ยแจ่วปลาแดกมันก็ ได้สิมีเหือมีแรงเนาะ
เปื้อกันกับคนโชว์แล้วพอดีเปื้อกันเขาเว้าอยู่
อื ม
บ่กินเพิ่นยากหั่นนี่
อืมๆ ข้าวกับน้ำลำ โอ
เออ้
ยเนาะ <coughs> เฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะโอ้แม่น้องใบตองสิมาบัดนี้เนาะ
สิมา
มื้อใดล่ะมาฮอด
จักมื้ออื่นจักมื้อฮื้อลืมแล้วลูกน้องสาวว่า
อื ม
บ่มาบ่มีผู้ครัวใหม่นี่แหละโจมลูกโจมนอนโต๊ะเฮือนโต๊ะชานเฮ็ดได้
อือๆๆๆ
หันลูกพี่โดนไปพุ่นบ่ตายบ่ว่าเว้าซะลูกนะ
อืม
บ่ได้เงินบ่ได้คำอันนี้ก็ได้เฮือนก็เป็นแม่ห้างอยู่นี่แหละ ได้มาเล็กน้อยมาให้แม่ซื้อข้าวซักยาแม่เขาชะโลมแม่วันซะ
อืม อืมเรือนเราก็นี่แหละเนาะส่ำได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย <sighs>
เฮ็ดได้แล้ว ได้เฮือนบ่อยากมาอยากได้เฮือนอยากได้เฮือนแม่เพิ่นเป็นอยู่เขาว่ามามาซะก่อนเป็นได้ก็มาซะก่อน
อืม
มาเบิ่งแม่ซะก่อนเสียงปากเราก็แหบหาบเขาหมดให้มาเบิ่งนำกันน้องสาวว่า เออเออขึ้นรถมื้อนี้หรือขึ้นรถมื้ออื่นอยากนำเขา
อืม อืม มื้อนี้ได้บ่ได้แล้วก็ตัดสินใจสิมาแล้วบัดนี้เนาะ
มาแล้วบ่ได้ก็อย่ามาน้องสาวอ่ะ
อาพี่น้องเอ้ย
ตูบก็นอนเห็นได้มันบ่ได้บุญวาสนาเฮามันชะตาเฮาพอซำนี้แหละเอ้ยเอ้ยว่า
อื ม อืม
ได้คือหมู่ก็บ่ได้แล้วเฮาบ่มี อยู่บ้านโนนม่วงนะเชื่อเฮาเฮาหังบ่เชื่อบ่ว่าแนวมันทุกข์ทุกข์มาแต่พุ่นแหละ
โดย ทุกข์ยากก็บ่เป็นบ่ป่วยหยังก็ไคอยู่เนาะแม่เฒ่าเนาะ
จังว่า
อืมแล้วเป็นเป็นโรคชราหั้นแหละพี่น้องมัน เส้นเอ็นเป็นเปี้ยเป็นรอยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลยนะว่าแล้วก็ได้
ว่าลอยนี่ลอยนี่เพิ่นบ่ลอยอันนี้ได้อเบิ่งนี่ครึ่งได้ตัวนี้น่ะครึ่งบ่ได้ตัวนี้น่ะ
จักความเฮ็ด อื ม มันค่อยเป็นไปทีละน้อยทีละน้อยเนาะ
มันยืด ยับเข้าแต่ละก้าวนะแต่ละมื้อนะ
อื ม แต่แต่กี้ก็เป็นบ่แรงปานใดพอไปๆมาๆได้พี่น้องเอ้ย
บ่ชักกระเท้าได้
อืม
บ่กินกาแฟจะมาให้แต่เป็นรอบแต่เป็นชักกระเท้าได้ได้อันนี้บ่ได้เนี่ยนี่
อื ม
โอ้ยเจ้ากินยาบ่ทันยา ยาบ่ทันกันมันก็ชักบ่ได้แหละโอ้ยมันเป็นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นใจมันบ่ใช่เฮ็ดจั่งใด
บาดมันสิเป็นแนวใดก็เว้าแนวใดมันก็คือเก่าเนาะ
อ่า
บาดมันสิเป็นพี่น้องเอ้ย
กับตัววินจักมาใช้บินวินบ่เลิกวินบ่ลาเป็นเดือนเลยบินนี่ก็ได้
อื ม
มันก็เข้าชะโลมมันนี่
อื
แพทย์
อๆๆๆ
มาอยู่ใหม่น่ะแพทย์เมียทหารน่ะ
อืม
ฉันมันก็มาจอบฉันก็ลูกสาวบ่ทันมาว่า จอบเงินนั่นแหละเขาก็ได้
อืม โดยโดย เดี๋ยวนี้ยาเยอะก็บ่ได้ใช้เดี๋ยวนี้ก็เนาะ
บ่ได้ใช้หยังบ่ได้ซักหยังอยู่ซื่อๆบ่มีเงินอยู่อยู่ซื่ออยู่ไปซะก่อน
อื ม
ใช้พวกสิมาแล้วก็เฉพาะได้แต่ค่ารถก็บ่จัก
อืม
อดไปให้ได้แม่เอ้ยเห็นได้มันบ่มีว่ามันบ่ได้ข้อยก็ได้
เงินคำก็
อืม
พี่น้องเอ้ยจักเอามาแต่ไสไหวลูกเต้าก็เนาะ มันต้องใส่คุมื้อพี่น้องเอ้ยต้องซักคุมื้อยาก็ได้แล้วก็หานำบ่ทันเนาะ
ซักคู่มือเห็นเพิ่นฝากเงินซักคู่มือ
แม่น้องใบตองก็ อืม จักสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแหน่แม่น้องใบตองก็หาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเราก็ได้
โอ้ยอยากได้เฮือนก็ว่าเนาะอยากได้เฮือน
อืม
ได้ก็บ่ได้แล้วบุญเฮาบ่มีน้องสาวว่าบุญบ่มีเอ้ยโนเอ้ยมาซะก่อนมาเบิ่งแม่ซะก่อนเฮาดำนาปลานาบนมือบนเว้นยันจักเป็นได้ในยาอยู่ในเฮือนน่ะ
อืมๆๆ อืม
นอนมีพ่อลูกใครอยู่
อืม อืม <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ย บัดแฮ่งมันบ่สบายแฮ่งป่วยบัดแฮ่งแนวกินแนวยากก็บ่มีโลดแฮ่งประกอบเข้าไปกันตื่มเนาะ
แฮ่งยาก
ปาโธ่พี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา จักสิว่าจั่งใดบัดนี้เราก็ได้ อ่า
อยู่แต่ไข่ให้ไทย
มันแต่โดนแหละเนาะแม่เฒ่าโอ้ยตั้งแต่ผู้ใดพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ สองสามปีเลยแต่บ่เตียงมาเจอเราก็ได้ก็เป็นออดๆแอดๆมาโดยตลอด จำปิยาหืดยา ไปหาหมอกหาหมอก็ไปซักก็ไปซักก็นั่นแต่ว่ามันก็ยังคือเก่า และตอนตอนกินน่ะไข้ขึ้นเนาะ
ไข่
พอตอนนั้นน่ะก็หนักลงอีก เออพี่น้องเอ้ย
เบื้องนี้มันอุ่นอยู่ตัวนี้มันเย็นมันครบอยู่บ่ยามบ่เช้าเบื้องนี้นะ
อืม
แพทย์เขาสั่งไข้ไข้แน่
โดย
พอนอนได้กลางคืนน่ะ กลางเว้นก็อยู่ได้
อืม
พาบ่ได้ซักยาบ่จักกลางเว้นบ่จักกลางคืนเลยมันบ่ได้นอนเลย
โดยโดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ย แต่ช่วงใดได้ชักหืดชักยาก็ไข้แน่อยู่เนาะ
ไข้แน่
อืม
ชักก็บ่ได้ชักกินก็บ่ได้กินนี่อยู่มัน หันใจตีบใจตันค่ะได้เมื่อยอิดได้เมื่อยก็พยายามเมื่อยแหละ
อื ม อืมๆๆโดยโดย
ปิ้งกันจักสองโตสามโตนี่เด้อ
มีตู้เย็นอยู่บ่
มีอยู่ในตู้ตู้ตู้
เออเออเออเอาเอาไว้เอาไว้
ตู้เย็นแม่ใบตองนั่นแหละ
อ่าเพราะว่า
ปิ้งสองสามโตแล้วพอไม่ใช่ตู้ไว้
อัน อืม เช็ด
ยอมปิ้งกินนั่นแหละ
ใส่ตู้ใส่นั่นยอมไว้ก็กินบ่เบิดง่ายดอกเราก็ได้ เพื่อสิเบิดนี่ก็โดนเติบอยู่พี่น้องเอ้ย โลหนึ่งก็หลายเติบอยู่ น้องใบตองน่ะไปแต่หึงติ อื
สิ้นเดือนนี้ได้นี่
ม
แล้วก็โมนะโมก็มาเท่าสิตายแล้วนี่ลูกชายลูกชายมากองเทพแม่เท่า
เอ้า
ชาวพลนั่นเท่าไอ้พลน่ะ
อืม ไม่เท่ามันสิตายก็ไปอันนั้นก็ได้
ไปอุ้ย
โอ้ยเนาะ
ลูกสาวเขาได้ว่าจะชนะชิ้นเราจะไม่ต้องห่วงน้ำมันเลยตองเลย
อื ม
จะชนะชิ้นรถแม่มันมาก็ได้ จะว่าบ่เอาบ่กินบ่ใช่ก็มันปบเจ้าเลยนะปบเจ้าผมเจ้าเป็นนี่แหละ ไปแล้วตองเอ้ยลูกสาวบอกอย่าไปได้ เขาก็นอนนี่แหละเขานอนแล้วลุกมาได้แต่หึงเนี่ยได้นอนลุกมาได้
อืม
พายธงไปโลดผมไปชูโมโอ
อื้
ย
ม
คอยให้ผึก มันให้คิดฮอดมันให้เรือใจเลี้ยงตินแดงแข็งน้อยใหญ่มาได้ห้อยถึงห้อยพัน
ไปปะ
ไปปะบ่เบิ่งเป็นเท่าอย่างนี้
อืม
ไปคมใดก็บ่เอิ้นบังในพายธงไปเนี่ย
โดยโดยเอาเฮ็ดได้ได้พี่น้องเลยเนาะก็ อ่าตามที่ว่ามันเว้าบ่ได้เลยเด้บ่ซับไม่เฒ่าเอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็
หาเงินให้มันได้แน่เขาว่าพอได้
อื ม
ชูชุดบ่ได้บ่ล้านหนึ่งมาทางสั่งเนี่ย
อื
บ่ปาก
ม โดย จะได้สร้างน้ำบาดาลนำบ่
เออน้ำสิกินเสียโอ้มีสิได้จอบเพิ่นสั่งหน่วยเดียวนี่แน่
อื ม
อุกใจนี่แน่
บ่มีน้ำกินน้ำอาบเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มีแน่
โอ้พี่น้องเอ้ย สร้างว่าแท้
ถ้าแต่น้ำพ้นคือคนเรามันจะขึ้นหลังนั่นแหละเตียงเอ้ยแม่เราอยู่นี่
อืม เฮ้ย มีแต่แนวแท้แม่ตู้เอ้ยเนาะเบิดอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่ง โอ้ย
โฮมใส่ในจิตในใจในครอบครัวกับนั้นโฮมใส่น้ำลูกน้ำหลานกับนั้นโฮมใส่น้ำพญากับนั้นสามอย่าง
อืมๆๆๆ อืม
เอาเพียงให้คนดีคนหาคือหมู่บ่ แต่อุกกบุกอุกกบุกอุกกบุก
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาๆๆพี่น้องเอ้ยอดทนอดทนแม่เฒ่าเอ้ย อ่าเดี๋ยวแม่น้องใบตองก็มาแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า
มาก็มื่นตาเบิ่งกันแหละมาบ่มีเงินแล้วใจเลย
อืม เอ้ยอ่ะสามีตู้เอ้ยเฮาสิช่วยเจ้า อ่าสองแสนก่อนเงินเฮาเองนี่แหละมื้อนี้เนาะ อ่าพอได้เจ้าไว้ซื้อหืดซื้อยาได้แม่ตู้เด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย
สาธุท่านมาเช่าหาได้เข้ามาได้เลยแต่เอ้ยให้เจ้ามันเจ้ายืนให้เจ้าเป็นโฮมโพโฮมชัยแก่บ้านแก่เมืองให้เจ้าลาภเจ้ารวยเด้อ
โดย โด
ลงเฮือนไปให้เจ้าลมคงเงินคงคำเด้อ
ย โด
ให้ได้เบิ่งยายนี่ตลอดชีวิตไปแล้ว
ย สาธุ
ขอเพิ่งขอใส่ในลูกเต้านี่แหละ
เอาเอา
มีพระกุศลตนาไปก็ได้นะให้เจ้าควงเจ้าขวาง
โดยโดยโดย
ขึ้นเงินจะได้มือกำขึ้นคำมันจะได้มือกอบขึ้นอะไรให้แจ้งได้ให้ได้จึงนั้นเด้อ
สาธุ เอาเอาพี่น้องเอ้ยก็ อ่าช่วยๆกันไปเฮาก็ อ่าพี่น้องเอ้ยโดนๆก็มาเยี่ยมมาแวะเบิ่งยายเพิ่น เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อยายเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็อันกาแฟก็ยังกินอยู่เนาะ กินน่ะถูกอยู่เนาะ
ถึกอยู่อันตัวกล้องสีดำมันมีชามเช้านะ
โดยโดยโดย เออๆๆๆเดี๋ยวมื้อหน้าเราแวะมาเดี๋ยวสิซื้อมาให้
บ่ได้กินแนวนี้เลยลูกชายไปซื้อให้กล่องนึงซื้ออาหารเวียดเนี่ย
โดย โดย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 
คือมีนี่ชำเก้า
อืมคำกินน่ะไคแน่อยู่เนาะ
ใครอยู่น้ำตาก็แห้ง
โอเคโอเคเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวคันนั้นเดี๋ยวสิแวะซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย อ่าไปกลับก่อนเด้อยายเด้อโดยอยู่ดีมีแฮงเซาไวๆโดย
ใจเด้อเดียงเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ เดินทางเมื่อเมื่อพบอาหารมวยผ่านมันหายเด้อพบแต่กองเงินกองคำเด้อสาธุ
สาธุแม่เฒ่าโดยโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้ก็กลับก่อน พอเตียงก็พอดีระหว่าง อ่ามาหาน้องอันน่ะแก้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าตั้งใจ อ่ามาหาเราก็เลยบ่ได้ซื้อไปสั่งมาให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีซื้อปลาโลหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ยปลาขาวเนาะไปบ่ได้ให้เราไปปิ้งพี่น้องเอ้ยคล้ายๆว่า คนเฒ่าน่ะเป็น อืมสิว่าจั่งใดก็มาอยู่ไทยก็เป็น อ่าอัมพฤกษ์อัมพาตนะก็สิเว้าได้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ อ่าย่างบ่ได้แรกๆนะคล้ายๆว่ามันแข้งขานี่ลอย ค่อยลอยไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็ลอย หนักไปเรื่อยๆจนจนย่างบ่ได้ซุมื้อนี้แหละกินยามันหยังก็สารพัดพี่น้องเอ้ยบ่เตียงเคย อ่าเอาเงินมามอบให้เลาก็หลายต่อหลายเทื่อแล้วก็ไปหาหมดหาหมอก็เคย แต่ก็ไปมาเพิ่นก็ว่าบ่ได้เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นมันเป็นลอยๆไปซื่อนะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดมันบ่มีแรงไปเลยหั้นน่ะเนาะ คล้ายๆว่ามันมันเบิดแรงหั้นแหละ อ่าแล้วมันย่างบ่ได้เลยเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วก็กินยาหยังก็คือเก่า จักสิเฮ็ดจั่งใดอีตนเลาอยู่พี่น้องเอ้ยยายเพิ่นก็ได้เนาะ มีหลานผู้หนึ่ง อยู่นำแต่กี้ก็เลี้ยงมาจนใหญ่ส่ำลูกนั่นแหละน้องใบตองเนาะ แล้วก็ ใหญ่มาแล้วก็หนีปะเลาคือเลาว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงาน อยู่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ อ่า บ่ได้ฝากเงินฝากคำมาช่วงหนึ่งหันมาอยู่มาแล้วก็กลับไปใหม่อีกเนาะ อ่าก็บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงเลาบัดนี้มีลูกชายผู้เดียวนั้นเพิ่นก็ไปพุ่นไปพี่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังรับจ้างไปพี่น้องเอ้ยก็ผู้ชายก็สมผู้ชายนั่นแหละมันก็บ่คือผู้หญิงเนาะ อ่า อ่าจั่งใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในมื้อนี้เนาะจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีบ๊ายบายเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องเนาะ